สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณน้ำคลองรังสิตนครนายกนะครับ หลังจากที่กรมชลประทานประกาศแจ้งเตือน11จังหวัดนะครับ พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม น้ำล้นตลิ่ง สถานการณ์น้ำล่าสุดวันนี้วันที่ 2 กันยา 2565ระดับน้ำค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็มีฝนตกค่อนข้างหนัก แล้วก็จุดนี้นะครับเป็นจุดอีกเสี่ยงจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่มี แนวปูนกั้นนะครับ จุดนี้จะอยู่ ใกล้ๆกับบริเวณโรงเรียนโชคชัยรังสิตนะครับ คลอง2ธัญญะปทุมธานี เพราะตอนนี้น้ำตลิ่งค่อนข้างสูง แล้วก็ณเวลานี้ฝนตกค่อนข้างหนักนะครับ อีกนิดเดียวก็จะล้นตลิ่งแล้วนะครับ ดูครับ แล้วฝนก็ตกหนักด้วยนะครับ ตรงนี้ ยังไงแล้ว เดี๋ยวผมมาอัปเดตสถานการณ์น้ำให้ทุกท่านได้ดูอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ